Where you from, ladies?
Pardon?
Where you
We come from Thailand.
Oh, that's good. Welcome there. <laughs> Did you ever see? No. No, I, I will let you go on there.
ใช่ไหมคุณแม่เดินคุณแม่เดิน
You should.
คุณแม่เดินค่ะ
No, I
สวยค่ะคุณแม่
One day I wanna do it.
สวยค่ะคุณแม่ ใส่สบายใช่ไหมหนูดูแล้วมันไม่หลงเหลงอันเนี้ยมันดูหลงเหลงค่ะ
มันดูหลงเหลงใช่
ใช่
Size six better.
โอเค
Because there are
ใส่ในหินบ้านนะคะพ่อลูกชายคนเดียว
ลองไหมนะติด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 ไปนะ
ติดอันหนึ่งก็เป็นเกตไหม เกตไหม ปลาไก่
อืม โอเคไหม เดิน
ไม่ชินกับอะไรแบ๊วๆ
จีใช่ไหม
สีไม่ได้
ได้อะพี่ไก่อันนี้โออยู่นะ โออยู่นะ
เออ เข้าเลยเลิศเอาสิ
เหมาะเลย ยิ่งผมสั้นด้วย
เออ เอาเอาตัวนี้
แต่ดูคุณแม่ คุณแม่ต้องกับ Ray-Ban ของเราต้องเป็น
นี่คุณแม่เข้ากับคุณแม่เลยนะคะนั่นน่ะ เอาพี่น้องกัน
ของหนู Ray-Ban
ทรงเดียวกัน
ผมสั้นเดียวกัน
จ้าไปแคปเอานะ
อุ้ยโอเคหนูเอาอันนี้แหละ
ไม่ได้
คุณแม่เหมาะค่ะ
มันไม่ใช่ ตัวเองที่อยากได้
สวยด้วย
หนูชอบแบบ
อืม
แล้วก็เป็นยี่ห้อนี้ที่หนูชอบด้วย ไม่ได้ดูยี่ห้อเลยนะ แต่เห็นทรงมันแล้วมัน
เข้ากับเรา
ใช่ ทรงอะ เจ๊ไก่อะเหมาะกับทรงแมงปอ เพราะเจ๊ไก่เป็นตาแมงปอ
แมงปอชนทิชามันบอก
แมงปอ
คุณแม่ชอบเหรอ
อันนี้คือ Prada
หนูว่าสีนั้นอ่ะ
อันนี้ดีกว่า
เลแม่เหมาะกับ Ray-Ban ไม่แต่ถ้าแม่ไม่ชอบอีตรงเนี้ยเพราะ
ใช่
Ray-Ban เขาจะมีตรงนี้ใช่ไหม
ใส่ แล้วสบายคุณแม่มีดั้งคุณแม่ใส่สบาย
พี่ไก่หนูมันรู้สึกหนูเหมือนตัวหุ่นในการ์ตูนอะ เหมือนแอนิเมชัน
ถ้ามองจากข้างหน้าแกเหมือนแบบเออ
ใช่ไหม
robot
เหมือน robot ใช่ที่หนูบอกว่ามันหนังแบบในการ์ตูนอะ
เหมือนหนัง robot อะ
อันนี้ยี่ห้ออะไร Prada เราไม่ใช่แม่ชมพูเราก็เลยใส่ไม่เหมาะ นี่ Prada อีกตัวหนึ่ง Prada อีกตัวหนึ่ง
คนจ่ายทำอะไรไม่ได้แม่นอกจากหัวเราะ
ป๋าป๋า นี่พี่ไก่อีกตัวหนึง
จัดเลยพวกเราจัด
โอ้อันนี้แน่นมาก อันนี้ยิ่งกว่าเลยเหมือนตัวการ์ตูนแบบ robot แล้วดั้งเราอ่ะมันเป็นแต่ดั้งเราไม่ไม่แบบไม่แหลม
ของตัวเองดั้งมีทรงนะ
ทำมาไงมันก็ไม่ลง
อย่าไปพูดสิ
อันนั้น Versace อันนี้อะไรอ่ะ Burberry
เนี่ยเสียดาย
พี่ไก่ อันนี้ยิ่งแล้วเลยอ่ะ เหมือนหนูไปดูหนังสามมิติอ่ะ
อืม เขาแจกมาลืม
เออ
ใส่ออก
แล้วแล้วเราก็ลืมเอากลับ
ลืมคืนเขาใส่ออก
อันนี้อะไรอ่ะของ Burberry
เราอะ
มันเหมือนเนาะ
เอ้าแต่ก็ดีอยู่นี่นะ
เออ อันอันนี้อันนี้ดูแบบมีดังเกาะอยู่
ใช่ ใส่แล้วโอเคเลย
เหมือนแบบไปดูหนังมาแล้วลืมคืนแว่นเขา
ฮัลโหล
ป้าไก่ได้อะไรบ้างจ๊ะ
ป้าถุงนี้
แม่ได้ได้ได้ผมมา <laughs> เอาไม่หาย
ได้ ได้ของให้ลูกค่ะ
เรารู้สึกจะซอยแรกพี่ไก่
แล้วคนไทยที่ออฟฟิศมีเยอะไหม
ห้าคน
ห้าห้าครอบครัวมั้ง
ห้าคน เดี๋ยวพาคุณพ่อคุณแม่มาอีกก็จะเป็นแปดคนค่ะ
หกเจ็ดแปด มาอยู่ด้วยกัน
คนไทยน้อยอะคนไทยน้อย เราต้องมาเป็นแก๊งคนไทยด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวพอเราเปิดร้านอาหารนะให้คุณแม่มาอยู่ด้วย ให้คุณแม่มาหาอะไรทำด้วย
หนูเปิด
ใช่ค่ะ
ประมาณสองสามปีนะคะ ดูก่อนให้หนูว่าไว้นี่ก่อน
สองอย่าไป
หิว
แล้วก็คิดอยู่
จนเขาไปหมดแล้ว
ไอ้นี่ก็แบบ เอาหนูก็ลืมไปว่าหนูหนูไม่หิวแต่เขาหิว
หนูก็ลืมว่าหนู ไอ เอฟ หนูก็เลยไม่หิว
นี่ก็เหมือนกันสิทั้งนั้น
ผมเลยผมชามชามใหญ่
ชามใหญ่
ไม่เลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่
Can I have one spoon please?
แต่หนูได้ใหญ่เท่า น้องเลย
Just spoon, thank you.
อ่ะ
เดี๋ยวดูด้วยนะเดี๋ยวมันคนละมันคนละสูตร
หนูได้ใหญ่เท่าน้องเลยอ่ะชามอ่ะของคุณพ่อน้อยกว่านิดนึงจริง
ใช่เหรอ เฮ้ยน้องชามใหญ่ไหมพี่ไก่เท่ากันของน้อง
เอออันนี้อันนี้ผมไส้เดียว
ๆ อืม
มันคืออะไรมันไม่เหมือนกันเนาะ
คุณพ่อพูดถูก อร่อย
อืม
เขาบอกว่าน้ำน้ำซุปอร่อย
คุณพ่อพูดถูกขออนุญาตนะคะ
เขาบอกเขาเขาไปทานมาทั่วแล้วอ่ะเขาบอกว่ามันโอ
เราเราซอยกันแบบบ้านเราชิมบ้างละ
ของพ่อมีทุกอย่างเลยเหมือนเหมือนอะไรรู้ไหม
ไอ้ไอ้นี่มันใส่หลายอย่างเนี่ย
มันเหมือนอะไรปะรวมมิตร thank you
อืมใช่เขาเขียนเขาคิดเขาเขียนมันมันใส่หลายอย่าง
รวมมิตรเลยอ่ะเหมือนนางเพื่อนชอนค่ะ บ้านนาง อันนี้บ้านกุ้งอยู่นี่นะนี่ นี่แล้วบ้านนางอยู่ตรงนี้ นางบอกว่าพอดีมีพัสดุนะคะ มาส่ง แล้วพอดีก็วางกลับกลับบ้านแล้ว นางบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเอาไปให้นะ สักพักกลับถึงบ้าน นางบอกว่าฉันเหนื่อยอะเธอเดี๋ยวฉัน เอาไปเสยให้ให้เธอที่ทำงานนะ บ้านห่างกัน ไม่ถึงห้าสิบเมตร นางบอกนางเหนื่อย เลยต้องเดินมาเอาที่บ้านนาง ความรีบค่ะ ใส่เกิบมาคนละข้างนะคะ แล้วตอนนี้อากาศคือ สามองศาค่ะ นี่ด้านนางอยู่นี่
I just got dressed. I I was in bed. I was so tired. I'll be right back.
โอเค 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 โอ้ย นางบอกว่าอยู่ในรถ นางก็ถามดิฉันว่า Are you cold? คุณหนาวไหม ด้วยที่เพื่อนแต่งตัวแบบนี้นะคะ นี่แต่งตัวแล้วเดินอากาศสามองศานะคะ เห็นน้ำแข็งไหมคะทุกคน มันก็ไม่ได้หนาวแบบไอ้นี่มันไม่มีลมไง เราบ้านไกลกันมากไกลๆไม่ถึงห้าสิบเมตร มันไม่เดินไป นี่พัสดุนะคะ แล้วแทนที่จะเอาทิ้งไว้ที่ทำงานก็ไม่ เอาเอาติดรถกลับมาบ้านหวังดี หวังดีเสร็จมาถึงบ้านบอกเหนื่อย เดี๋ยวฉันจะเอากลับไปที่ทำงานแล้ว เราจะเอากลับมาเพื่อ นี่นะคะทุกคน น้ำแข็งกำลังละลายเลยนะ ได้ยินเสียงน้ำไหม แม่ก็เดินแบบว่า ใส่รองเท้าก็ผิดข้างมานะคะ ความรีบ อันนี้น่าจะเป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ว่าสั่งอะไรไปนะ คุณพ่องงแน่เลยว่าหายไปไหน เห็นแต่เปิดประตูบ้านแล้วก็วิ่งออกมา หมู่บ้านนะคะ Just walk to Sean house. <laughs> You know what happened? He picked up my package and he said, "Oh, okay, I will bring home." And then he get home and said, "I'm so tired today. I will bring to work for you tomorrow." I said, "Sean, I will be <laughs> So silly." ตอนนี้นะคะ กุ้งกำลังจะนี่มึงจะตั้งกระทะทอดปลาส้มค่ะ ก็เลยเบรกไว้ก่อนแล้วก็เดินไปนู่นมาก่อนนี่ค่ะปลาส้ม นี่ปลาส้มซื้อมานะคะ แล้วก็เอามาชุบไข่นะคะ เวลาทอดจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ อุ้ยลืมจะต้องทอดพริกด้วยนี่นะเดี๋ยวนะคะ เขาต้องใส่พริกใช่ไหมเนี่ยต้องทอดพริกก่อน รับรองเดี๋ยวคนในบ้านจามแน่ๆเลย
Wow, wonderful, honey.
ว่าทอดไข่ทอดทอดพริกปลาส้มของเราก็ทอดเสร็จแล้วค่ะจะบอกว่ากลิ่นตลบอบอวนมาก นี่คุณพ่อนั่งอยู่นี่คงจะได้กลิ่นอ่ะนะนี่ กุ้งไม่ได้บีบมะนาวใส่นะคะ นี่ปลาชมว้ายพริกแบบเผ็ดแน่ๆ แล้วก็กำลังจะทอดอันนี้ค่ะ เต้าหู้นะคะ เต้าหู้ทอด ตอนเย็นอ่ะบอกว่าเป็นคนที่ทานเยอะมาก พอดีมื้อเที่ยงทานไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็เริ่มจากเที่ยงใช่ไหมจะถึงประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยกุ้งก็ยังทานอยู่นะคะ นี่นะคะ ใครว่ากุ้งไม่ทานข้าวกุ้งทานข้าวด้วยแต่มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เสร็จแล้วนี่คือเต้าหู้ ไม่มีน้ำจิ้มด้วยนะคะคือทอดทานเฉยๆ <laughs> มันก็จะมันๆอร่อยๆนะเนี่ยร้อนนะเนี่ยก็จะมันๆทานกับปลาส้มก็จะพอดีนะ คุณพ่อทานไปแล้ว คุณพ่อทานข้าวไปแล้ว
ฮัลโหลแม่ มีอะไรกินวันนี้
มีกระมีตะกร้ามาตะกร้าว่างอะไรนะ ของว่าง
ตะกร้าของว่าง
เออ
ขอดูตะกร้าของว่างแม่หน่อย
แป๊บแป๊บนึงนะคะ ขอเคลียร์ก่อนวันนี้แม่อยู่บนโต๊ะ เห็นภาษีแม่ไหมคะ
อลังค่ะ งานล้อมตัว
สิบแปดบัญชี อันนี้ไม่ใช่งานบริษัทนะ
แต่ต้องทำให้เสร็จนะห้ามทิ้งงานนะว่าจะไปเที่ยวอ่ะ
อันนี้งานส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวเขาไปทำธุระ
ก็ได้ เอาไหนดูซิว่ามีอะไร ว้าว ไทยแท้เลยนะเนี่ย
ตะกร้า เดี๋ยวจะกลับไปเอามาอีกแต่จะเอาอันใหญ่กว่านั้น อันดับแรกเลยนะคะ
ไหนโชว์ซิ
อันนี้ยังไม่ได้แกะ ปลามง นี่
อืมโอ้ กลิ่นใช้ได้อยู่อันนี้ไม่แรงเท่าไหร่
ก็ยังไม่เปิดไง
รีบเปิดแล้วต้องรีบปิดใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันที่สอง หาอันนี้ออกไปก่อน
มันมีพริกกว่านั้นนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำพริกหมูกระจกเผ็ดแต่อร่อย
หมูกระจกอร่อยมาก อร่อย มันออกหวานหวานนะ เค็มเค็มหวานหวาน
อืมนิดนิด มันมีที่พริกกว่านั้นรอดูอยู่ เอามาให้ดูสิอะไร
ได้วันก่อนนี่ไง
เหมือนเหมือนขอดมาจากหลังบ้านที่ว่าแบบไอ้แบ่งแม่มากินอะไรเงี้ย
เออไปขโมยแม่มา
มันคือแคบหมู homemade จ้ากากเออค่ะกากอันนี้เขาเรียกกากหมูเนาะ
แคบหมู กากหมูไม่ให้เหรอ อ๋อเนี่ยกากหมูเนี่ยเรากัดให้ดูนะ
แต่แบบ ตั้งแต่มาอยู่ไม่เคยเห็นเนาะ อันนี้คือแบบว่าติดเนื้อติดมัน
เห็นนะเขารีวิวผักกรอบ
เออ
ผักอบเดี๋ยวเจอรีวิว
อืมอันนี้ รีวิวอันนี้ก่อน
ทำไมไก่เนี้ย
ควันดีอยู่ใช่ไหม
กินข้างหน้าไม่ต้องกินข้าง
แต่มันกรอบนะมันไม่ได้แบบเหนียวนะ
ๆไม่อันนี้มันกี่วันแล้ว สี่วัน
สี่วันแต่วันนั้นที่มาใหม่ๆโอ้โหเด้งเลย
มันกรอบหอม อันนี้หนูเอาไปใส่ตู้เย็นด้วยนะ
อืม
อันที่อยู่บ้านใส่ตู้เย็นไม่ให้มันหืน
อืม อืม
เอาไปเอามาหมด
หมดยัง ยังไม่หมดเอามาให้ดูหน่อย บักกล้วย กล้วยน้ำแว้ด้วย กล้วยหอมไม่กินนะคะกินกล้วยน้ำแว้
เอามาเผื่อพี่ไก่ด้วยสอง
ของพี่ทำไมมันเหี่ยวจัง
เอามาเผื่อพี่ไก่ด้วย
โอเค
ของอัน
เราก็มีของมาเผื่อตัวเองเหมือนกันเรามีข้าวมาเผื่อ
อันนี้คือเรารู้ไงพี่ไก่จะมาพี่ไก่ต้องเอาของมาให้
อืมก็เอาแค่
อืม
snack มานะ
เดี๋ยวไปดูของพี่ไก่อีกทีว่าคืออะไร อืมป้าไก่อะไร อันนี้มาจากตู้เย็นเมื่อกี้
อืม
อันนี้ป้าไก่ทำมาฝากนี่ ช่วงนี้รกด้วย
คนเศร้าคนละกล่องเนาะ
ป้าไก่หน้าใสๆ
ตั้งแต่ยะ
หน้าใสมากอ่ะ
อืมตั้งแต่ย้ายเนี่ย
ตั้งแต่ย้ายแต่อยู่แบบโสด
ใส อืมอยู่เป็นโสด
ย้าย สวยขึ้น
สวยรวย
ผอมลง หน้าใส
อืม สองกิโล
ผมอะต้องไปทำนิดนึง
แบบไม่รู้ตัวไปทำเรื่องอะไร
ไปย้อมผมใหม่
มันเพิ่งย้อมไปนะ
ย้อมอีก ไม่ก็ย้อมเป็นสีขาวเลย
ย้อมประจำปีเอ้ยย้อมประจำเดือนก็คือกบงอกอ่ะ
ย้อมสีขาวเลยอย่างนั้นอะ
ไม่เอาเคยแล้ว
เสียงควันบุหรี่อะ
เคยแล้วไม่ work หน้าเหมือนหน้าเหมือนอียายอ่ะ
อ่ะอย่างนั้นก็ไปย้อมสีไอ้นั่นอะ
อืม ต้องเป็นสีน้ำตาลแบบนี้
น้ำตาลอ่อนอะ
อืม ก็ทำได้ทั้งทุกเดือนนั่นแหละ
กินแป้งเยอะเนี่ย เห็นไหมกินแป้งเยอะเส้นอะ
ช่างมันเถอะ มันอร่อย
อันนี้คือมื้อเที่ยงค่ะ เราก็วนโต๊ะเลย เดี๋ยวต้อง
ต้องรีบกิน
เอาไปอบไหม อบแล้วก็มาทำกากหมูอะไอ้กันเลยนะ เขาเรียกอะไรวะ พริกเผา
เอาให้มันแบบอบให้มันกรอบเลยใช่ไหมแล้วก็
ใช่ แคะดิ
ทำกินฮะ
แกะดิกัดได้ ฟันใช้ได้อยู่ไหม
ได้ยินไหม
อ๋อรีวิวไงรีวิว <laughs> รีวิวผักกรอบ อันนี้รีวิวกากหมู
บอกไม่ถูกว่ามันกรอบหรือมันแข็ง ฟันแต่บอกเลยว่าถ้าฟันไม่ดีไม่ work.
Especially with this job to heal it properly.
And the ankle is a hard one.
And it was a nice clean cut.
Smiling.
Oh my God. Your husband days start off pretty exciting, honey.
That's it. I get rid of the snow removal guy.
Uh, one like
I'll reach out to you later.
no, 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 like um
I will. Yeah, I will. All right.
the black one maybe.
Black ones, the all the black ones are attached here.
Oh no, it's um for
For your printer.
Maybe it should be on top, but let me see. ทุกคนวันนี้เรามาโผล่กันที่โรงแรมอีกแล้ว
Show you something.
นี่อะไร the mirror here? จ้าลูก
Please come over here for a second.
ก็ตู้เย็นไงลูก
Um, look, look, we have
There's ice, yeah. ตู้เย็นไงลูก
There's a mid
อื้อหือวันนี้นะคะเรามากันหนึ่งคืน เพราะว่าทำงานเสร็จแล้วแล้วพอดีคุณพอเขาจะมาทานมื้อเขาเรียกอะไรนะทานทานมื้อค่ำกับลูกสาวอีกคนนึงนะคะ ก็คือเป็นแฝดน้องแซม เราวันนัดกันตั้งแต่สามสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นนะกุ้งไม่สบายนะคะ กุ้งไม่สบายแมดดี้ไม่สบายก็เลยไม่ได้ไป แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็เลยนัดกันใหม่แล้วก็ก็เลยมาอุ้ยเพิ่งเห็นว่าเขามีแอร์แบบนี้ด้วย ปกติ ที่นี่ไม่เคยเห็นแอร์ I didn't even see it like that, honey. The air condition like that.
Mm.
Yeah, they have
Like taller
ice. Dad,
ปกติไม่เคยเห็นแอร์แบบนี้ค่ะทุกคน
Dad, they have these little things and that.
ที่นี่ปกติแอร์เขาไม่ได้ติดแบบนี้มันจะแบบ แต่อันนี้เป็นแบบแอร์แบบบ้านเราเลย
This used to be in the freezer.
พักผ่อนหนึ่งคืนค่ะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เราก็กลับบ้าน ขับรถมาสองชั่วโมงค่ะ วันนี้รีบ รีบทำงานวันนี้กุ้งงานเยอะมาก ทำงานเพราะว่างานจุกจิกเยอะมาก เพราะว่าเราที่บอกว่าเราจะเตรียมตัวเดินทางอีกแล้วนะคะ ก็เลยงานจุกจิกโอเคเดี๋ยวตอนนี้จะออกไปทานข้าวกันแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับมากลับมาใหม่กลับมาใหม่
Here, I think Mike will probably come, which will be nice. Yeah, they work a lot. Mike works like twelve hour days and just
We always get there eleven thirty in the morning before it gets busy.
ฉันจะปล่อย
An Easter lily.
เธอให้เธอลงและที่ช่องที่แปะหน้าฉันเธอไม่เจอกัน You like Lily, so I saw that.
Okay. Oh, thanks, honey.